ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ด
ลงไปแล้วไม่เห็นไก่เลยครับ
คือวันวันไม่มีอะไรวันวันไม่มีอะไรทำกันแล้วมั้ง ฮะ
พี่ธีรเทพวิโนไทยครับพี่
ผมจะเล่นทั้งรายการเลยครับ
แม่งเอ้ย รู้มากจริง
สวัสดีครับ ล้มบอลนะฮะกลับมาเจอกันนะครับ
ไม่เอา ไม่เอาเอา ให้มัน free form หน่อยเข้าถึงอ่ะ5 4 3 2เป็นไงพี่เมื่อคืนไปเที่ยว
<laughs> มันไม่ได้อันนี้ทรงนี้คุยกันเองมั่วซั่วละ
ก็คุยกันเองแล้วก็อ้าวจ้องมาเหรออย่างเงี้ย
โอ้โห
โอเค5 4 3 2เอ้ยพี่เป็นไงเมื่อคืน
โห ไม่ค่อยดี
ดีไหม
ไม่ค่อยดีพี่ งานแม่งหนักจริงเมื่อคืน
ไม่ใช่ไปเที่ยวอ่ะ
แม่งจริงงานเยอะจริง
กินไม่เท่าไหร่นะ
สามกลม
กี่คนนะ
สามกลม
กี่คนนะ
สี่คน
เออเหรอ
คนหนึ่งไม่คนหนึ่งกลับเร็ว
คนอื่นเหรอ
กูอะ
กลับก่อนแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้า
เอ้าโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้เลยว่าถ่ายอยู่
โย่อันนี้คือ
เสียงเด็กวัดแต่เหมือนกันเด็กวัด
พูดเบาๆคือเอาเหล็กงัดให้ฮ่าตั้งใจฟังนะเหล็กงัดฮ่า วันนี้นะฮะล้มบอลนะครับเรามาแกล้งคนเหมือนเดิม นะครับ
นี่อย่างนี้ใส่เสียพวก
จะโทรแกล้งแต่วันนี้จะอำ ว่าเป็นคนส่งของบ้างอะไรพวกนี้ เป้าหมายของเราวันนี้นะฮะ ตัวแรกไอ้ดำเนี่ยเก็บเตาหมูกระทะนี่ตลกนะยิมวรชิตเนี่ย
เรื่องอะไรคุณคิดว่าไง
ส่งพัสดุ
เฮ้ยมันอยู่ไอ้ยิมนี่มันอยู่คอนโดรู้สึกนะ
เอาเหรอ
เออให้มันลงมา
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ส่งของครับพี่
ส่งอะไรนะครับ
ส่งของครับพี่สั่ง ดักโน่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ส่งของครับพี่เสื้อเป็นเสื้อครับพี่ ชุด
เสื้ออะไรครับ
ชีนครับ
เสื้อทีม
ชีนครับชีนครับที่สั่งนะครับ
เป็นกี่ชิ้นครับ
เป็นไม่รู้ครับมันมาเป็นแพ็คครับพี่ผมไม่รู้ว่าข้างในกี่ชิ้นอันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ว่ามันมีเก็บเงินปลายทางครับพี่
เท่าไหร่ครับ
2,190 บาทครับ
มาส่งแล้วอ่ะใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับอยู่ข้างล่างครับพี่
ที่ข้างล่างคอนโด
คอนโดเมืองทองครับพี่
โอเคเดี๋ยวผมลงไปครับ
ครับพี่แล้ว อันนี้พี่จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเป็นโอนครับ
น่าจะเป็นโอนครับ
เป็นโอนใช่ไหมแล้วอันนี้คือพี่สั่งไปกี่ชิ้นครับโทษที
ไม่จำไม่ได้อ่ะผมต้องลงไปดู
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถ้าถึงข้างล่างแล้วพี่โทรลงมาหน่อยอันนี้นานไหมครับพี่
ไม่ได้นานครับผมอยู่คอนโดเนี่ยผมจะลงไปครับ
อ๋อพี่เดี๋ยวพี่ลงลิฟต์มาเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมรอครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมรอตรง มันมีเป็นร้านอะไรตรงนวดอะไรสักอย่างไม่แน่ใจครับพี่ ข้างหน้า
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวลงไปครับ
ครับครับพี่ครับครับ
กูอยากเห็นว่ามึงมา
ไอ้ดำ เก็บไหม
โดนอีกแล้วไอ้ดำไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด
สั่งเสื้อนะเหรอฮะ
ไม่รู้เหรอว่ามึงสั่งอะไรหรือไม่สั่งอะไรทำไมมึงถึงลงไป
งงไงงง
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปกลับ เดี๋ยวผมลงไปกลับผมอยู่คอนโดเนี่ยกลับ 2,100มันต้องเอะใจแล้วไอ้ดำมันไม่ถูก
โอ้มันสั่งเยอะ
เหรอ
มันสั่งเสื้อกางเกงมันสั่งเยอะ
แสดงว่ามันสั่งเยอะเนี่ย กี่จินกับกี่จินกับ
แล้วไม่แล้วปกติเวลามันสั่งของมันลงไปเอาอย่างนี้วะจ่ายเงินแล้วจะจ่ายอีกนะ เวลาสั่งนะคือต้องจ่ายเงินก่อนด้วยนะ
เฮ้ยจะมาเก็บปลายทางได้ไงอ๋อไม่ได้นี่หว่ามันโอนก่อน
ไม่ได้ นี่สมองรวนแล้วนะ
ไอ้ดำ มึงอย่าให้มันแกล้งบ่อยดี เสียงมึงมันจำไม่ได้อะเสียงมันน่ะ
เดี๋ยวเราจะยังไม่เฉลยดีกว่า ลิฟต์บ้านไอ้ดำนะฮะ เข้าไปยืนสองคนนะแม่งแน่นเลย แล้วลิฟต์นะแม่งเวลาลงนี่นะ คือลงแม่งตีเหมือนจะตกตลอด
มันเป็นอะไรของมัน
อ๋อเหรอ
ครับพี่ลงมายังครับ
ลงมาแล้ว
อันนี้ถึงยังครับพี่
อยู่ข้างล่างคอนโดเนี่ย
พี่อยู่ตรงไหนครับพี่พอดีเดี๋ยวผมต้องไปส่งอีกที่หนึ่ง
ผมอยู่ที่
อะไรนะพี่
อ๋อเหรอ
พี่อยู่ตรงไหนพี่ฮัลโหลพี่ได้ยินเปล่า
โมโหนะโมโหนะ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วพี่
อยู่ห้องครับ
อ้าวแล้วพี่ไม่ลงมา
ลงไปแล้วไม่เห็นไก่เลยครับ
คืออะไรพี่ผมรออยู่เนี่ย
อ๋อโอเคมึงขึ้นมาเลยคอนโดกูอยู่ชั้น26ขึ้นมาเลย
แล้วขึ้นยังไงพี่
เดินขึ้นมั้ง
อ้าว ไม่ใช่แล้วพี่ให้ผมขึ้นไปยังไงมันขึ้นไม่ได้พี่เขาไม่ให้ขึ้น
เออตาม security เดี๋ยวเขาจะตาขึ้นครับ
อ้าวแล้วพี่ลงมาแล้วพี่ไม่โทรแล้วเดี๋ยวผมต้องไปส่งที่อื่นต่อพี่
ไม่เป็นไรไปส่งก่อนเราก็ถ้ากลับมาเดี๋ยวเขาโทรมาทีนี้
โอ้ยพี่มันเสียเวลาดิพี่
ไม่เป็นไรครับ
แล้วพี่ลงมาไม่ใช่แล้วพี่ลงมาแล้วพี่ไม่โทรมาเมื่อกี้
ไม่เป็นไร ปล่อยให้ไปส่งที่อื่นก่อนเราก็มาส่งของเรา
อ้าว
พูดนี้ก็ได้
โอ้ผมไม่แล้วผมต้องวนมาส่งอีกรอบพี่
อ๋อส่งเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวผมโอนตังไปครับ
โอเคโอเคแล้วให้ผมส่งยังไงพี่เบอร์บัญชีแล้วให้พี่เดี๋ยวผมฝากไว้ที่รปภได้ไหม
ก็ได้ฝากที่นู่นครับ
โอเคโอเคพี่
โอเคครับ
พี่จดบัญชีได้ไหม
ได้ครับ
128
ครับ
189
ครับ ครับ
กสิกรไทย
โอเคได้ครับ
ครับ2,190เดี๋ยวพี่โอนได้เลยนะพี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะได้ฝากให้พี่รปภเขาเซ็นรับ
ได้ครับ ได้ครับได้
บอกฝากไว้ที่บอกฝากไว้ชื่อใครครับ
เอ้าบอกชื่อผมไปมาเคลียร์ชื่อใครครับ
ดัก ดักโน่ใช่ไหมฮะตาม
ใช่ครับ
ที่ส่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคได้ครับพี่ครับ
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวกูรอเลยมันโอนเดี๋ยวโอนโอนไม่ไหว
มันรู้เปล่าวะ
เออเหมือนมันจะรู้เลยบอกว่างั้นมึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลยเอ้า มึงพูดมึงกูเลยเหรอ
เดี๋ยวรอดูถ้าโอนแสดงว่าเชื่อ
กลัวมันรู้อะไรเงี้ย
หรอ
ครับพี่โอนยังครับ
โอนแล้วครับ
พี่โอนมาบัญชีกสิกรนะพี่
ใช่ครับ
มันไม่เห็นมีเข้ามาเลยพี่
ได้เดี๋ยวผมส่งสลิมไปครับ
แล้วพี่จะส่งมายังไงอ่ะ
ส่งไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นี่ไง
อ๋อส่งมาโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ส่งมาเลยนะพี่เพราะเดี๋ยวผมต้องส่งให้บริษัทเขาก่อนไม่งั้นมันส่งของไม่ได้
โอเค ได้ครับ
ครับ
ครับครับ
ไม่รู้เว้ย
โอนไม่โอนไอ้แต่โอนมันขึ้นแล้วดิ
ไอ้มิจฉาชีพไอ้ดำไอ้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้
ไอ้ดำ มึงหลอกนะมึงหลอกนะ มันเอาคืนหน่อย
ขอไอ้ดำยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราโทรหาคนหนึ่งก่อน
เทฟองกันแรงๆเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ครับมีของมาส่งครับพี่
ส่งที่ไหนครับ
ที่คอนโดครับ
เอาวางไว้ที่นิติได้ไหมครับ
มันมีค่าใช้จ่ายด้วยพี่ครับเก็บปลายทาง 2,190 พี่
เท่าไหร่ 2,190อันนี้คืออะไรอะครับ
ผมไม่แน่ใจมันเป็นกล่องมาครับพี่
จากไหนอะครับ
ของ Shopee ครับ
เอ๊ะผมไม่เคยสั่งนะของ Shopee อะ
ไม่รู้ว่าพี่มันมีชื่อพี่มาครับพี่ลองถามคนในบ้านไหมพี่ว่าใครเขาสั่งเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับพี่
เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ถามแฟนถามแฟน
ไม่แล้วไอ้ดำไม่โอนนะ แล้วแม่งเมื่อกี้แม่งบอกโอนนะแม่งเหี้ยนะว่ามันหรูมึงเชื่อป่ะ
ตอนนี้เรารอยิมวรชิตนะครับ
ครับพี่ครับ
พี่ไม่มีใครสั่งเลยครับโทรไปถามมาแล้ว
อ้าวพี่ถามใครอ่ะพี่
ถามพ่อแม่ครับแล้วก็แฟนครับ
แล้วมันชื่อวรชิตเลยนะพี่
ใช่ใช่จะตีกลับไปเลยครับพี่ผมไม่ได้สั่งเลยเลยครับผมไม่เคยสั่งเลยเลย
เอ้ยมันตีกลับไม่ได้เลยพี่มันต้องจ่ายปลายทางก่อนนะพี่ แล้วพี่ต้องไปเคลียร์กับทางเขาเองอ่ะ ผมส่งของอย่างเดียวพี่
อ้าวเคลียร์กับใครอ่ะผมไม่ได้สั่งอะไรเลย
เอ้ยไม่ได้นี่มันชื่อวรชิตเลยพี่วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญเนี่ยพี่ ใช่ไหมชื่อพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ที่คอนโดไหนอะครับ
คอนโดพี่อะครับเนี่ยผมอยู่ใต้คอนโดเนี่ยผมมาส่งของเนี่ย
คอนโดอะไรชื่อคอนโด
2,190 พี่ลองดูได้ไหม หรือพี่โอนมาก่อนได้ไหมพี่
คอนโดอะไร ไม่คอนโดอะไรครับ
ว่าคอนโดมึงชื่ออะไรอะ
อ๋อ
<laughs> ก็กู
คอนโดอะไรอะครับ
ไม่รู้คอนโดมึงชื่ออะไรล่ะไอ้เหี้ย กูไม่รู้โอนมาก่อนครับพี่ 1281891657 ครับธีรเทพวิโนไทยครับพี่
ผมจะเล่นทั้งรายการเลยครับ
<laughs> แม่งเอ้ย รู้มากจริง
<laughs> รู้มากอะไรไม่
มึง กู
ตอนแรกเสียงอะไม่คุ้นหลังๆเริ่มคุ้นแล้วเสียงแปลกๆจังวะ
<laughs> มาคุ้นอะไรเราโอ้โหมึงอย่าคุ้นดิวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนยิมลำพูนเหรอ
อยู่เชียงใหม่ครับพี่มาเตะใช่ใช่เจอลำพูนแต่มาเตะที่เชียงใหม่พี่
อ๋อเตะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ ฟอร์มกำลังฮอตเลยนะ
โอ้ สัญญาใหม่ด้วยโอนแค่ 2,000 นี่เป็นไรสัญญาใหม่เงินเยอะแยะ
โอ้โหโดนอำแล้วอย่างเงี้ยโดนอำแล้ว
<laughs> รู้ได้ไงวะ
โอเคครับยิม
thank you น้องโชคดีวันนี้
วิดีโอคอลครับ
วิชาชีพมึงเป็นวิชาชีพ
อะโหลพ่อส่งของตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยไม่ลงมาล่ะ
กูได้ยินเสียงมึงอะตั้งแต่แรกเลย
<laughs> ให้โอนตังค์ไม่โอนแล้วบอกโอนแล้วด้วยนะ
อ่ะ
สลิปก็ไม่ส่ง
เสียงตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แรกกูได้ยิน
<laughs>
อยากเล่นกูต้องเล่นใส่
เย้
ทำเก๋าทำเก๋า
เดี๋ยวมึงเก๋านะ
มึงโดนกูมึงลงไปข้างล่างป่ะ
ไอ้เหี้ยจริงๆอะ กูลงไปจริงไง
แค่นี้กูก็สบายใจแล้วไอ้เหี้ย
กูลงไปจริงๆไอ้เหี้ยลงไปแล้วก็ขึ้นมาคิดว่าไอ้เหี้ยมึงรู้มึงลงไปทำไมวะ
มึงโดนอีกแล้ว
มึงโดน
มึงลงไปข้างล่างถือว่ามึงโดน
เดี๋ยวมึงจำไว้นะครั้งหน้ากูจะขึ้นไปกระทืบมึงถึงห้องเลย มึงระวังไว้
มันเหี้ย
ไอ้เสื้อผ้าก็ไม่ใส่บ้าแล้ว
มันใส่เสื้อสีดำอยู่
อ๋อใส่เสื้อสีดำ
โอ๊ย ไม่ได้ใส่ควาย ตามึงบอดไอ้
<laughs>
ฮะ แค่นี้นะ โอเค
เออ
ครับ
ครับ
ไอ้ดันโยสรุปก็สำเร็จนะครับเพราะมันลงนะฮะ
มันลงไปถือว่าสำเร็จ
มันก็ยัง ไม่ทันเรานะฮะ
ถือว่าสำเร็จ ใครดีวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่ส่งของครับ
ที่ไหนครับ
ที่บ้านที่รามคำแหงครับ
รามคำแหงอ๋อไอ้นี้จากอาดิดาสใช่ไหมครับ
ครับพี่
ตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านเลยครับพี่ อันนี้มีคนอยู่บ้านไหมพี่
อ่า อ่าเดี๋ยวผมเปิดประตูรั้วก็ได้ครับพี่พี่วางไว้ข้างในเลยครับพี่ผมจะดูในกล้องพี่
อ๋อ อ๋อพี่อ๋อพี่หมายถึงว่าพี่จะรีโมทมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ผมจะเปิดประตูรั้วแล้วพี่ก็วางไว้ตรงนั้น
แล้ว อันนี้ของพี่มิก้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับคุณมิก้าครับ
แล้วมันมีของกี่อย่างพี่พอดีมันมีเยอะผมส่งหลายคน
แป๊บหนึ่งพี่ คือพี่แป๊บหนึ่ง
ครับ
อะไรคือของกี่อย่างอะพี่
หมายถึงว่าไอของ Adidas ครับของพี่อะกี่อย่างพี่ เพราะว่าผมส่งหลายคนแล้วผมกลัวมันหลุด มันมีหลายกล่อง
ตอนนี้พี่อยู่หน้าบ้านผมไหม
ยังพี่อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านพี่
อ๋อได้ครับพี่ไปที่บ้านเลยครับแม่บ้านผมอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อแล้วของพี่มันมีอะไรบ้างพี่รองเท้าเหรอ
เดี๋ยวผมจะถามแป๊บหนึ่งผมจะโทรถามอาดิดาสเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยว
ผมโทรถามแป๊บนึงครับผม
ไม่เป็นไรพี่
พี่
ไม่เป็นไรพี่
ผมถามไม่ทำไม อะพี่
พี่
ไม่พี่ไม่ต้องโทร พี่ไม่ต้องโทรพี่ใจเย็นๆ พี่
อะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ
พี่ใจเย็นพี่
พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่
พี่
พี่ค่อยคุยกันพี่ พี่ไม่ต้องโทรพี่ เดี๋ยวผมส่งให้
คือวันวันไม่มีอะไรวันวันไม่มีอะไรทำกันแล้วมั้ง ฮะ
พี่ใจเย็นค่อยคุยกันพี่
พี่เปิดประตูบ้านก่อนพี่ผมจะเข้าบ้านพี่เปิดประตูไว้ก่อนผมจะเข้าไปดูในบ้านพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ว่าไอ้ทำไมดูในกล้องไม่มีใครอยู่หน้าบ้านวะ
ไอ้หานี่ก็แม่ง
งงมากเลย
โหมึง smart home จริง
ไอ้นี่คือครั้งหนึ่งก็ไม่พอสองครั้งก็ไม่พอนี่มันจะโทรมากี่ครั้งเนี่ย
ไม่แล้ว
ฮะ
แล้วกูชอบมากเลยมึงอ๋ออาดิดาสใช่ไหมอ๋อใช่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 
ไอ้พี่ต๊อบก็โลกใหญ่เออใช่ใช่กูจะบอกว่าไม่ใช่บอก Shopee ดีกว่า อาดิดาส
Shopee ไม่วันนี้อาดิดาสส่งของไงผมก็รอเขาโทรมาหาผมอยู่
คือกะว่าจะหลอกให้มึงอาจจะหลอกว่าให้มึงว่ามีของมาส่งไปเก็บเงินปลายทางแล้วให้มึงโอนมาก่อนแล้วเดี๋ยวของไปส่ง
อ๋อได้
ไอ้สัตว์
โอ้นั้นผมโอนอยู่แล้วอะจริงๆนะถ้าบอกอย่างนั้นอะ
เออ คือมึงคือเป้าหมายของพวกกูอยู่แล้ว
ธรรมดาก็รัก
น้องรักไงอยู่ในใจเสมอ
แค่นี้ใช่ปะแค่นี้ใช่ปะมีธุระแล้วไม่เอาละพอแล้ว
นี่ทำอะไรอยู่เนี่ยนอนเหรอ
เดี๋ยวผมกลับไปพรุ่งนี้ขอเจอหน่อยพี่ร้านเดิมพี่เฮียนะ
ร้านเดิมที่ไหนวะ
ทิ้งระเบิด
ไอ้ แล้วก็ไปเลยนะ ไอ้ลังเฮ้ย
อาดิดาสใช่ไหมพี่
เขาไอ้แต่ไอ้นี่เขาสายนี่นะเขาอยู่ที่ไหนก็ได้แต่เขา connection นี้หมดเขาแบบบ้านเขาจะ smart home เขาดูได้หมด
ดูหลังกูเข้าบ้านแม่งเลยดีกว่า
เออไปถึงหน้าบ้านแม่งเข้าไปเลยในบ้าน เอ้ยคดีพลิกเฉยไม่ต้องเว้ยไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ครับส่งของครับพี่
อ๋อที่สรานสิริเหรอครับ
ใช่ครับที่บ้านครับพี่
โอเคครับเอาวางไว้ เปิดประตูรั้วเล็กเข้าไปวางไว้ตรงที่มีรองเท้าเยอะๆก็ได้ครับ
อ๋อโอเคได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นมันมีเก็บปลายทางด้วยครับพี่
คืออะไรอะครับ
มันเป็นกล่องครับพี่ผมไม่แน่ใจว่าข้างในคืออะไรครับ
โอ้ใครมาจากใครสั่งมาจากไหนเนาะ
อันนี้ไม่มีคนอยู่บ้านใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมันเป็นผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าพอมันเป็น
กล่องใหญ่ไหมครับ
กล่องประมาณเหมือนกล่องรอง เท่ากล่องรองเท้าอะไรประมาณนี้ฮะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าข้างในเป็นอะไร
เก็บปลายทางเท่าไหร่ครับ
2,190 บาทครับพี่
ไม่น่าจะใช่นะครับ
มันไม่แน่ใจครับพี่แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะครับ พี่มีได้สั่งอะไรไหมครับช่วงสักอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ได้สั่งครับ
สั่งหรือเปล่าพี่
2,190 บาทถ้าผมสั่งมัน ถ้ารองเท้าผมมันเป็นหมื่นเลยนะครับ
เอาผมไม่รู้ว่าพี่ว่ามันเป็นรองเท้าหรือเปล่าแต่หมายถึงว่ากล่องมันเท่านั้น
ประมาณไซส์อะไรครับ
ไซส์ เดี๋ยวไซส์อะไรพี่
รองเท้าครับ
ไม่ผมไม่รู้เลยฮะมันไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าหรือเปล่าครับเพราะมันเป็นกล่อง แล้วมันปิดข้างในแต่ว่าอ๋อข้างหน้ามันเป็น R R A R I อะครับ
อารี รถไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
ส่งรถไฟฟ้าเขาส่งรถไฟฟ้ามาให้ผมหรือเปล่าครับ
อ๋ออารีดูนังเหรอครับ
เสียงมึงก็ได้มาเปลี่ยนแล้วแต่มึงกลับไปใหม่มันก็พูดเหมือนเดิมเสียงมึงอะ อารีอามีกาปลื้อครับพี่
เฮ้ยจะดีอยู่แล้วนะจริงๆ
แล้วรู้ได้ไง
ไม่มันถูกไปไงรองเท้าอะไร2,100
ผมไม่ได้บอกว่ารองเท้าไงผมบอกว่ากล่องมัน
คุณบอกว่า
รองเท้าอ่ะ
กล่องเหมือนรองเท้าอ่ะคุณหลุดอ่ะ
ไม่แล้วจะโอนเปล่า อยู่ไหนครับ
โอ้นี่ผมกำลังทำกายกรรมอยู่เลย
อ๋อกายภาพไอสัตว์
โอ้ยกายกรรมแล้วกายภาพมันอันนี้ไปผม process แล้วผมแบบ
มึงตีลังกา
เลยตอนนี้
อันนี้จะหายแล้วใช่ไหมเพราะว่าเห็นฤดูกาลหน้าพร้อมไหมนี่
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมเล่นเหรอ
พร้อมเป็นโค้ชอะไรวะ
อะไรวะ
ต่อเล่นก่อน
โอเค หายไวๆนะครับบอลหายไวนะ
พี่โมโหเนี่ย
บอกพี่อุ๊ว่าเดี๋ยวโทรไปแกล้งทีหลังนะบอกพี่อุ๊เดี๋ยวโทรไปแกล้ง
ไม่เนียนเลยครับไม่เนียนเลยครับ
เดี๋ยวโทรไปแกล้งพี่อุ๊วันหลังอ่ะระวังไว้พี่อุ๊อ่ะ
กินเวลาโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ อันนี้โรงพยาบาลกรุงไทยใช่ปะ
กรุงเทพ
โทษที
เดี๋ยวก็โอนตังค์กันมั่วซั่ว
ไอ้เหี้ยธนาคาร
โอเคบอลหายไวๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เหงาเหงาโทรมาอีกเหงา
เหงาเหงา
อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะจริงๆวันนี้ก็ถือว่าเกือบสำเร็จทั้งหมดนะ
มีมิก้าคนเดียวแหละที่มึงโดน
ไม่แต่ว่านี่ก็หลงอยู่แต่มันเสือกจะส่งของอาดิดาส
มัน
จะโทรไง
เสือกมีคนจะส่งจริง
ๆแม่งโทรไปเลยชิบหายไปป่วง
ๆเดี๋ยวผมโทรเลยพี่เดี๋ยวผมโทรเลยพี่
และไอ้ตัวนี้กูกลัวมันแจ้งตำรวจด้วยไอ้เหี้ย อ่ะก็นี่นะฮะโทรอำนะฮะ EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อำมั่วซั่วหมดนะครับตอนนี้ไม่ไว้ใจใครเลย
เออ
นะครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะเจอใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ธนโชติดีไซน์ ลงตัวทุกการตกแต่ง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติบิวอินดีไซน์เลยครับ รับประกันงาน 1 ปีเต็ม